ใครไม่ได้ชมคู่อาร์เซนอลกับคริสตัลพาเลซ ทาง JK Jackie Channel ได้เลยนะครับ มันมีเบื้องหลังที่น่าสนใจนะครับกับผลการที่เกิดขึ้นของอาร์เซนอลแล้วมันก็จะเป็นนัดหนึ่งที่ เอ่อต้องบอกว่าคืออาร์เซนอลไม่ได้ไม่ได้อยากจะเสมออยู่แล้วเขาเล่นในบ้านเขาต้องการชนะแหละ แต่อย่างว่าแหละนี่คือปัญหาของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้นะครับปัญหานั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไล่เรียงกันเป็นทีละประเด็นนะครับแต่ก่อนอื่นไปสรุปผลฟุตบอลสเปนสักนิดหนึ่งโอ้โหเพราะเรอัลมาดริด ทำแต้ม ลดช่องว่างจากเจ็ดเหลือสี่นะไม่งั้นเหนื่อยนะครับคุณผู้ชมมีแข่งหลายคู่นะลองเช็คผลกันสักนิดหนึ่ง ก็มีทางด้าน บินเบานะคู่แข่งของแมนยูเนี่ยอันดับสี่เนี่ยชนะลาสพามาส หนึ่งศูนย์ ลาสพามาสเนี่ยอยู่ในโซนตกชั้นนะเซลตาชนะเบียร์เรอัล สามศูนย์ เดปอร์ติโบอาลาเบสที่ผมไปดูมาเนี่ยชนะโซเซดัด หนึ่งศูนย์ ในศึกดาร์บี้แมตช์ของแคว้นบาสแล้วก็เรอัลมาดริดชนะเกตาเฟ่ หนึ่งศูนย์ จากการทำประตูของ อาดานะครับ อืมไม่ใช่อาดาตูรานนะครับอาดากือแลนะครับซึ่งเป็น เมสซี่ตุรกีคนนี้จัดมากคนนี้ผมว่าอนาคตไกลแน่คนนี้แล้วข่าวดีสำหรับเรอัลมาดริดก็คือวินิสจูเนียร์หรือวินิเจอาร์ต่อสัญญาจนถึงปี สองพันสามสิบ นะครับเป็นข่าวดีของแฟนๆราชันชุดขาว เอ่อตารางคะแนนบาร์ซ่านำอยู่สี่คะแนนนะครับแอตมาดริดยังตามอยู่นะครับแข่งวันพฤหัสบดีบินเบาที่สี่บีอาร์เอลที่ห้านะครับนั่นก็คือ ฟุตบอลสเปน มาว่ากันเบื้องหลังอาร์เซนอลกับคริสตัลพาเลซที่เสมอกัน สองสอง นะครับคุณผู้ชม ผังผู้เล่นน่าสนใจนะเพราะว่า คืออย่างที่เราทราบกันดีก่อนแข่งเนี่ย อาร์เซนอลก็มีเกมใหญ่กับเปแอสเชรออยู่ ในรอบรองชนะเลิศ คริสตัลพาเลซก็มีเกมใหญ่ในรอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ คัพวันเสาร์นี้เจอกับอาร์เซนวิลล่าอีกก้าวเดียวก็ถึงชิงแล้วนะครับอันดับในลีกของพาเลซก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร กับการตกชั้นสองนัดล่าสุดก็โดนล่อไปสักเกือบสิบลูก ห้านัดหลังเจออาร์เซนอลก็แพ้รวด โดนอาร์เซนอลยิงไปเละเทะ อาร์เซนอลเองก็การจัดตัว ก็ต้องถนอมเพราะว่าก่อนแข่งเนี่ยเมริโน่กับเบนไวท์ไม่ฟิตนะไม่ฟิตพอที่จะมีชื่อแม้กระทั่งมานั่งสำรองนะครับก็เลยทำให้มิเกลเดต้าเนี่ยจัด ก็ส่วนใหญ่ก็ตัวหลักแล้วครับไม่ว่าจะเป็นลายาเองยูเลนทิมเบอร์ซาลิบาคิวิออ เอ่อลุยส์สเกลลี่ กลางนี่สามตัวหลักเลยครับปาเตไลส์แล้วก็โอเดกาดก็ต้องใช้ก่อนนะครับเดี๋ยวกลางสัปดาห์เจอเปแอสเชวันอังคารเนี่ยปาเตก็โดนแบน เอาเซอร์ลิงแทนบุกาโยซาก้าก่อนนะครับแล้วก็ทอสซากับ กาเบรียลมาติเนลลี่ส่วนคริสตัลพาเลซนั้นแหมก็ถือว่า ก็จัดตัวแบบถนอมเลยนะคุณผู้ชม ดีเนสันเนี่ยมือหนึ่งสามกองหลังเนี่ย ใช้เลอมาเนี่ยเล่นเซนเตอร์เลยนะครับลาคัวสแล้วก็เกฮี ส่วนวิงแบ็กมุนยอสกับมิเชลกลางอีกคนหนึ่งคือจัสตินเดวินนี่เนี่ยเบอร์ห้าสิบห้าเนี่ยอายุยี่สิบเอ็ดทีมชาติไอร์แลนด์เหนือเพิ่งจะลงเล่นเป็นนัดที่สองฤดูกาลในในพรีเมียร์ลีก ส่วนอดัมวอร์ตันนี่แหมเขาเขาตัวหลักอยู่แล้ว แล้วก็ คามาดะตัวทีมชาติญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เอเซ่รวมทั้งเอ็นเคเทียจริงๆเนี่ยถ้าดูจาก shape การยืนนะพาเลซจะเล่นแบบ สา สี่ สาม ทางด้านวาตันกับคามาดะเนี่ยยืนคู่กันนะ แล้วก็มีมุนยอส แล้วก็มี มิเชล ส่วน เดเวนนี่เนี่ย มิดฟิลด์วัย ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยดันขึ้นไป แล้วก็เอเซ่และรวมทั้งเอ็นเคเทียเด็กเก่าของอาร์เซนอล มาเตต้าตัวหลักสำรอง อิสมาอิลาซาสามตัวลึกเนี่ยสามตัวลุกของพาเลซเนี่ยสำรองนะครับก็มีแค่เอเซ่คนเดียวเอ็นเคเทียนี่ก็กองหน้าสำรองนะครับเพราะฉะนั้นเกมเนี่ยแฟน LIVERPOOL ก็ตั้งหน้าตั้งตารอรอเชียร์พาเลซนะผมว่าสามนาทีแฟน LIVERPOOL น่าจะปิดไฟนอนแล้วนะฮะ <laughs> ปิดทีวีไม่ดูแล้ว เปิดฉากมาฟรีคิกของโอเดกาดเข้าหัวคิวิออลูก set piece ของอาร์เซนอลสวยมากลูกนี้นาทีที่ สอง จุดสองจุดสองศูนย์ หรือไม่นะสองนาทีเศษๆนะครับได้บันทึกเป็นนาทีที่สามก็ หนึ่งศูนย์ นำเร็วเลย แต่ปรากฏว่าพอนำเร็วเนี่ยกลายเป็นพาเลซเนี่ยยิ่งตั้งหลักได้มีความดุดันกว่านะการเข้าบงเข้าบอลเนี่ยก็ทำอาร์เซนอลแหยงกันนะ สามารถที่จะมีจังหวะฉับฉวยนะครับโจมตีได้ได้ดี นี่เอ็นเคเทียเนี่ย มันมีโอกาสหลายครั้งเลยจะทำไม่ได้ หลุดเดี่ยวหลุดไปมีโอกาสยิงก็ไม่ยิงไปแต่งบอลอะไรเงี้ยเงอะงะแล้วก็ได้ยิงติด เผาขนเลยนะติดขาคีวีออโอ้ นะครับจนพาเลซมาได้ประตูตีเสมอเนี่ยจากลูกตั้งเตะเป็นลูกเตะมุม พาเลซมีลูกสูตรเหมือนอาร์เซนอลนะลูกเตะมุมเขาเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการคือเตะไปที่เสาแรกเตะไปที่เสาสอง นะครับซึ่งจะมีตัวหม่งอยู่แต่ จะมีตัวรอบอลสองจังหวะสองอยู่หนึ่งคนหน้าเขตโทษนะครับ ถ้าดูจากภาพเนี่ยผมเอามาให้ดูเนี่ยกราฟิกคอมพิวเตอร์ นะครับจากอังกฤษเนี่ย เอเซ่นะครับ จะยืนตรงกรอบสิบแปดหลา บอลลอยกลับมานี่ใส่แน่นอนอาร์เซนอลไม่ระวังเลยเตะมุมสามครั้ง ครั้งที่สามนาทียี่สิบเจ็ด โดนลงโทษเลยเอเซ่เก็บบอลได้ยิง บอลกระดอนพื้นเสียบเสาเข้าไปหนึ่งเท่า หลังจากนั้นเกมนะครับต้องยอมรับว่าพาเลซเล่นได้ดูดุกว่าแม้ว่าจะครองบอลน้อยแต่ว่าเล่นมีความตั้งใจกว่าอาร์เซนอลนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยความคมในครึ่งแรกเนี่ยมันไปอยู่กับทรอสซานาทีที่สี่สิบสองนะทรอสซาเขาก็ เอ่อจัดการง่ายๆเลยพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาแล้วยิงซวบเข้าไปนะ สองหนึ่งแต่ ดูจากตัวเลข set piece นะ เมื่อคุณผู้ชมเรามองอาร์เซนอลเป็นหลักนะ แต่ที่ไหนได้ครับอาร์เซนอลกับคริสตัลพาเลซครับกราฟิกที่มาให้คุณผู้ชมได้ชม ยิงประตูจากลูก set piece ก็คือทั้งลูกฟรีคิกและลูก เตะมุมเนี่ย มีมีส่วนกับ การได้ประตูเนี่ยสิบหกลูกเท่ากันโอ้โห เนี่ยฮะพาเลซของโอลิเวอร์กาสเนอร์เนี่ยสุดยอดจริงๆนะครับ อืมคราวนี้ครึ่งหลังเนี่ยจริงๆอาร์เซนอลน่าจะนำ สามหนึ่ง นะมันมีจังหวะเอ่อที่ ทิมเบอร์ตวัดบอล จากเส้นหลังเข้ามาแล้วบอลมาตกใส่มาร์ติเนลลี่เข้าไป ตอนแรกก็เช็คล้ำหน้าแต่จริงๆไม่ใช่ฮะลูกมันออกหลังไปแล้วนะครับผู้ช่วยผู้ตัดสินก็ยกธง วี อาร์ ก็เช็คอยู่แป๊บหนึ่งนานเหมือนกัน ก็ลูกลูกออกหลังไม่ได้แล้วก็อีกลูกหนึ่งบุกาโยซาก้ายิง ระยะประมาณ หกเจ็ด หลาโอ้โหแต่ดีเนลสันเซฟลูกนี้ไม่งั้น สามหนึ่ง ก็จบไปแล้วคุณผู้ชมไม่มีอะไรหรอกเพราะแม้ว่าจะทยอยเปลี่ยนตัวเอามาเตต้าเอาเอาอิสมาอิลาซาลงมาก่อนแล้วสิบนาทีสุดท้ายเอามาเตต้าลงมา แต่อาร์เซนอลพลาดเองครับ ซาลิบาไปบิวอัพกับลายาโหส่งไปส่งมาไม่ยึกยักสุดท้ายส่งบอลไปเข้าเท้ามาเตต้าพอเขาพลิกหลบโอเดกาดได้ชิปเขาเห็นแล้วลายาออกมาเยอะ ชิปมาน้ำหนักเป๊ะมากเลยครับเสียบใต้คานเข้าไปเป็นสองเท่า ทดเวลาไปแปดนาทีนะ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ผลเสมอของอาร์เซนอลสองต่อสองมันทำให้ LIVERPOOL นั้น ขออีกหนึ่งแต้มนะครับขออีกหนึ่งแต้มนะดูจากตารางคะแนน ในการเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์วันอาทิตย์นี้ LIVERPOOL ก็จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ยี่สิบนะครับ สิ่งที่มันเป็นประเด็นที่อยากจะพูดถึงหลังจากอาร์เซนอลเสมอกับคริสตัลพาเลซเนี่ย อันนี้มันเป็น เป็นปัญหาของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้เลย การเสมอกับคริสตัลพาเลซเนี่ยมันคือการเสมอนัดที่สิบสามของฤดูกาล คุณผู้ชมนี่เล่นมาสามสิบสี่นัดแล้วนะ อาร์เซนอลเสมอสิบสามคุณผู้ชม เกือบครึ่งหนึ่งอะแต้มหายไปยี่สิบหก นี่คือปัญหาเลยวันนี้ก็เสมออีกแล้วก็ไอการขึ้นนำคู่แข่งแล้วไม่ชนะเนี่ย สถิติก็บอกไว้ว่าแต้มของทีมมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยหายไปสิบแปดคะแนนผมว่าไอ้สิบแปดคะแนนเนี่ยถ้าไปเทียบกับฝั่งเสมอเนี่ยหนึ่งในนั้นก็มีผลเสมอด้วยแหละที่นำก่อนแล้วไม่ชนะเป็นเสมอเนี่ย สิบสามนัดอาร์เซนอลเสมอเนี่ยหายไปยี่สิบหกคะแนนนะ แฟนๆปืนน่าจะเอาตัวเลขนี้ ลองมาคิดดูว่าแล้วมันจะทำยังไงผมว่า ผู้อำนวยการกีฬาของอาร์เซนอลซึ่งมานั่งชมเกมกล้องก็จับขึ้นไปบนอัฒจันทร์นะคุณอันเดรียแบต้าเนี่ยที่ได้มาใหม่จากแอตเลติโกมาดริด ก็คงจะคุยกับมิเกลอาร์เตต้าแล้วล่ะผมว่าคงจะสรุปงานกันเรื่อยๆอยู่แล้ว จิ๊กซอว์ผมยังยืนยันว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีโอกาสจะเป็นแชมป์ได้ตอนนี้พัฒนาทีมมาลุ้นแชมป์ ปีแรกเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจจะลุ้นหรอกเพราะว่าเขาขอ top four ไงเพื่อจะกลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกทำได้ดีเพราะว่าคืออาร์เตต้าก็อยู่กับทีมมานานพอสมควรละเพราะฉะนั้นปีที่สองเนี่ยอาจจริงจังแต่ว่ามันก็เหมือนว่าแมนซิตี้ใช่ไหมปีนี้ก็ยังลุ้นแชมป์กับ LIVERPOOL อยู่แมนซิตี้ตกไปแต่อาร์เซนอลไม่ตกอ่ะ มันเป็นพื้นฐานที่สร้างมาดีแต่มันยังดีไม่พอที่จะเป็นแชมป์มันขาดอะไรไปจิ๊กซอว์ที่จะต่อภาพแชมป์ซึ่งแบต้ากับ อันเดรแบต้าผอกีฬากับมิเกลเตต้าจะต้องคุยกันผมเชื่อแฟนอาร์เซนอลก็คง คิดไม่ต่างจากคนมากมายนะครับเรื่องของกองหน้าเรื่องของตัวจบสกอร์เพราะการเสมอสิบสามนัดเนี่ยมันคือคุณเอาชนะคู่แข่งไม่ได้ มันต้องมีทีเด็ดในเรื่องของการโจมตีแล้วนะแดนสาม การโจมตีความหลากหลายอะความเด็ดขาด คุณไม่มีหน้าคุณใช้ false nine ใช่ไหม เออคุณใช้ไคฮาแวร์ตกาเบรียลเชซุสก็ พอหวังจะพึ่งพาก็เจ็บไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย แบต้ากับมิเกลเตต้าจะต้อง คงจะต้องหาจุด ที่มาคุยกันแล้วก็ต้องซัมเมอร์นี้นะครับจิ๊กซอว์ชิ้นนี้ผมว่าสำคัญผมยกตัวอย่างว่าสมัยก่อนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจิ๊กซอว์ต่อภาพแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็คือเอริกคันโตนานะครับเป็นตัวที่มา อยู่ตรงนี้แอสซิสต์ได้ยิงได้ เทคนิคเหลือล้นเชื่อม ไบรอันแมคแคร์เชื่อมทุกคนเข้าด้วยกัน นะครับแล้วเป็น big big player ใน big game คือยิงประตูนัดสำคัญสำคัญให้ทีอ่ะนี่มันเป็นสิ่งที่ผมว่าอาร์เซนอลขาด LIVERPOOL ขาดใคร จิ๊กซอว์ต่อภาพแชมป์ LIVERPOOL คือเกมรับก็คือ เบเกอร์กับฟันได ใช่ไหมตอนแรกประตูไม่รู้จะเอาใครยึกยักยึกยัก อ่าคาริอุสหรือมิโยเล่สุดท้ายก็ไม่ใช่ทั้งคู่ เบเกอร์แล้วชัวร์ด้วยเพราะ LIVERPOOL เป็นฟุตบอลบุกฟุตบอลบุกเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะโดนตลบหลังได้ตลอดเวลามันประตูมันต้องต้องเก่งด้วยต้องเหนียวนะไม่ใช่ประตูไม่ทีมแชมป์ต้องมีประตูเหนียวจำไว้อาร์เซนอลผมว่าลาย่าเนี่ยโอเคแล้วล่ะไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้ว LIVERPOOL เนี่ยเซนเตอร์ไม่ดีฮะล็อบเลนเราก็รู้อยู่นะอิเละเกะขะไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่อ่ะ คุณได้ฟันไดจบข้างหน้ามันดีอยู่แล้ว LIVERPOOL ทั้งสามคนทั้งมาเน่ทั้งฟิมิโน่แล้วก็ซาร่าอันนั้นคือจิ๊กซอว์ต่อภาพแชมป์ผมว่าอาร์เซนอลขาดหน้าเป้า อย่างที่เราก็เห็นเห็นกันแหละทุกคนก็เห็น ทำไมอาร์เตต้าจะไม่เห็นเพียงแต่ว่าเรื่องของการ ติดต่อซื้อขายอะไรมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวดูว่าซัมเมอร์นี้อาร์เซนอลจะ ได้จิ๊กซอว์ต่อภาพแชมป์เป็นศูนย์หน้าคนไหนที่ซื้อมาแล้วมันปักเป้งเลยเข้ากับทีม แล้วพาอาร์เซนอลมาลุ้นผมว่าอาร์เซนอลยังลุ้นแชมป์อยู่ฮะฤดูกาลหน้า นะครับไม่ได้ไม่ได้ว่า ไม่ได้ว่าไปอยู่ที่สามที่สี่ที่ห้าผมว่ายังลุ้นแชมป์อยู่ มีของมาเกือบครบแล้วอ่ะเอางี้ดีกว่าเกือบแล้วนะครับดีแล้วแต่ยังไม่พอที่จะเป็นแชมป์เพราะนั้นจิ๊กซอว์ต่อภาพแชมป์อาร์เซนอลจะเป็นใครยังไงติดตาม เพราะฉะนั้นการเสมอของอาร์เซนอลก็เลยทำให้ LIVERPOOL วันอาทิตย์ขอแต้มเดียวซึ่งตอนนี้เขามีคลิปมา เอ่อแฟนหงก็โอ้โหเอาคลิปมานะเพราะมันจะมีการสลักชื่อใช่ไหม มันจะต้องเป็นชื่อ LIVERPOOL สองศูนย์สองสี่ ขีดสองห้าเออแชมป์น่าจะเป็นปีก่อน ก็ต้องเป็นปีแล้วก็เป็นชื่อทีมสองศูนย์สองสี่ขีดสองห้าแล้วก็ LIVERPOOL นะก็ ก็คงถ้วยก็คงไปอยู่ที่แอนฟิลด์แหละเพราะเพราะว่าถ้ามันได้มาเนี่ยมันยังไงจะมอบเลยป่ะ เออผมผมคิดงี้เขายังไม่มอบหรอกเขาจะถ้าทรงนี้เขาจะมอบ นัดสุดท้ายเพราะ LIVERPOOL เล่นในบ้านไงเจอคริสตัลพาเลซนะแต่อาจจะสลักชื่อรอไว้ก่อน นะครับแต่ว่าคลิปที่ให้คุณผู้ชมได้ชมก็เป็นตัวอย่างแค่นั้นเองนะครับอ่านั่นก็เป็นเบื้องหลังฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเพียงแค่คู่เดียวนะครับแต่ก็มีผลกับอีกทีมหนึ่ง แฟน LIVERPOOL ก็เตรียมนะฉลองกันได้แล้วมั้งนะจองลงจองร้านสตาร์ทรถแห่กันได้นะครับแชมป์สมัยที่ยี่สิบนะก็เป็นความสุขของแฟนๆนะครับกับฤดูกาลที่ ต้องถือว่าตัวเองเล่นดีอยู่แล้วนะครับผมบอกเลย LIVERPOOL นะเล่นดีด้วยมาตรฐานอาจจะมาช่วงสองสามนัดหลังซึ่งดูถืออะไรก็ฟุตบอลมันเล่นมาทั้งปีแล้วเล่นหลายถ้วย มันจะมาเก่งอะไรทุกๆนัดใช่ไหมอย่างที่บอกแต่มาตรฐานดีขณะที่คู่แข่งตกลงไปอันนี้มันเป็นสองแรงบวกนะครับมันก็ว่าไม่ได้นะครับใช่ไหมว่าไม่ได้จะมาบอกว่า LIVERPOOL ไม่เก่งก็คงคงไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวว่ากันนะครับวันพรุ่งนี้มีอะไรน่าสนใจ นำคลิปมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยวันนี้สวัสดีครับ